สวัสดีเพื่อนๆนะผมใครที่อยู่คอนโดหอพักอพาร์ตเมนต์นะครับแล้วกำลังจะหาในส่วนของตัว Router Wi-Fi ใส่ซิม 5G หรือในส่วนของตัว Pocket Wifi 5G แบบใส่ซิมนั่นเองครับวันนี้นะเดี๋ยวผมจะมาเทียบในส่วนของตัวสปีดนะครับให้เพื่อนได้ชมนะครับว่าตัวไหนคุ้มไม่คุ้มอย่างไรนะครับตัวไหนเหมาะกับใครบ้างนะครับกรณีที่เราเดินทางกรณีที่เราอยู่หอพักคอนโดอพาร์ตเมนต์นั่นเองครับเดี๋ยวผมจะมาทดสอบความเร็วนะครับโปรอินเทอร์เน็ต 1,000 เมกครับชนกันเลยทั้งตัว Pocket Wi-Fi และตัว Router 5G นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบในส่วนของสปีดกันเลยนะครับโปร 1,000 เมกะบิต per sec นะครับของตัว Router ใส่ซิมนะครับกรณีที่เรานะอยู่หอพักคอนโดอพาร์ตเมนต์นะครับมี PS5 PS4 นะครับผมเอาไว้ดาวน์โหลดในส่วนของไฟล์เกมไฟล์ใหญ่เป็นร้อยๆกิก50กิก70กิกเนี่ยตัวนี้ครับผมก็สามารถที่จะใช้งานได้อย่างสบายนะครับตัวนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับตัวโปรอินเทอร์เน็ต 1,000 เมกะบิต per sec นั่นเองครับที่ผมใช้งานวัดสปีดให้เพื่อนได้ชมนะครับดาวน์โหลดเกม stream นะครับแป๊บเดียวเสร็จนะครับผมไม่เกิน 1 ชั่วโมงนะครับไฟล์100 กิกนั่นเองเพื่อนๆตัวนี้นะครับในส่วนของตัวสปีดนะครับก็อยู่ประมาณสักดาวน์โหลดนะขาดาวน์โหลดอยู่ที่ 296 เมกะบิต per sec นะครับตัวนี้นะในส่วนของตัวขาอัปโหลดก็ 60 กว่าเมกะบิต per sec นะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับทั้งหมด 3 รอบให้เพื่อนได้ชมนะครับว่าอินเทอร์เน็ตจะนิ่งไม่นิ่งนั่นเองครับตัว Router ตัวนี้นะครับเหมาะกับใครเหมาะสำหรับเพื่อนๆน้องๆครับผมอยู่หอพักคอนโดอพาร์ตเมนต์นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของการใช้งานนะครับบูธขายสินค้านะครับตามห้างต่างๆนะครับต้องการนะครับอินเทอร์เน็ตที่ลื่นไหลนะครับเอาไว้เปิดบิลเอาไว้เล่นเกมแชร์ Wi-Fi นะครับเป็นจุดๆหรือว่าจะย้ายพื้นที่บ่อยๆนะครับตัวนี้ครับผมก็สามารถที่จะย้ายไปเสียบปลั๊กเปิดใช้งานได้เลยนะครับเป็นแบบ plug and play นะครับรองรับ SIM 2 dtac AIS นะครับรอบที่ 2 คือดาวน์โหลดนะครับ300 เมกะบิต per sec อัปโหลดอยู่ที่ 60 กว่าเมกะบิต per sec นะครับเห็นไหมเพื่อนๆก็ใช้งานได้อย่างลื่นไหลนั่นเองครับ อันนี้จะเป็นรอบที่3เพื่อนๆก็ทดสอบทั้งหมด 3 รอบนะครับแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับตัว Pocket Wi-Fi U2100 รุ่นใหม่นะครับก็วิ่งประมาณสัก3กิกนั่นเองครับถ้าเกิดเป็นตัว 5G แท้ๆนะครับแต่ถ้าเกิด 4G นะครับผม 4G รวมเป็น 5G ก็อาจจะวิ่ง 100-200 เมกะบิต per sec ประมาณนั้นนะครับเพราะว่าในส่วนของประเทศไทยของเรานะครับตัว 5G แท้ๆนะครับยังไม่ทั่วถึงนั่นเองครับใช้เสา 4G รวมเป็น 5G อยู่นั่นเองครับในส่วนของรอบที่ 3 ครับ 300 กว่าเมกะบิต per sec ครับ นิ่ง ๆ เลยนะครับผมอัปโหลดอยู่ที่ 70 เมกะบิต per sec นะครับ ใครที่เป็นสายไลฟ์สดนะครับ เล่นเกมออนไลน์นะครับผมไลฟ์เล่นเกม TikTok YouTube Facebook อะไรเงี้ย ตัวนี้เหมาะเลยนะ เหมาะกับการเปิด 24/7 หรือว่าในส่วนของการเปิด 24 ชั่วโมงนะครับ ไม่มีปิดนะครับ ทุกๆวันเพื่อนๆตัวนี้นะครับ ประกัน 3 ปีสบายๆเลยนะครับ ใช้งานหลาย ๆ เครื่องตัวนี้รองรับนะครับ 30-40 ดีไว้เนี่ยสบายๆ ต่อกล้องวงจรปิดได้นั่นเองครับ ในส่วนของตัว Pocket Wi-Fi เดี๋ยวเราจะมาทดสอบให้เพื่อนได้ชมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว D-Link นะครับ D-Link U2100 5G นะครับ ตัวนี้นะครับ ใส่ซิมโปร 1,000 เมกครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนในส่วนของตัวชื่อ Wi-Fi ให้เพื่อนได้ดูนะครับ ว่าเราเปลี่ยนจริงนะ ในส่วนของ speed นะครับ ไม่ได้เมกนะครับ ตัวนี้โปรนะครับ 1,000 เมกะบิต per sec เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อเลยนะครับ ขึ้น Wi-Fi 5 GHz นะครับเป็นเพื่อนได้ชมตัวนี้นะ เห็นไหมเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ ตัว U2100 5G นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นนะ เห็นในจอมือถือนะครับ ต่อเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับ ทั้งหมด 3 รอบนะครับ ตัวนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับเพื่อนๆสายเดินทางเพื่อนๆใส่กระเป๋านะครับ ปล่อย Wi-Fi หลาย ๆ เครื่อง 30 กว่า device ต่อได้หมดเลยนะ ต่อสาย USB นะครับผมต่อคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก อินเทอร์เน็ตวิ่งเลยนะ ผ่านสายได้เลยนะครับ แทน Wi-Fi ได้เลยนะ และที่สำคัญตัวนี้นะครับทำเป็น power bank ได้ครับ สามารถที่จะต่อมือถือแท็บเล็ตนะครับ ชาร์จมือถือได้ ชาร์จแท็บเล็ตได้นะครับ แบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมนั่นเองครับ ตัวนี้เห็นไหมเพื่อนๆ ตัวโปร 1,000 เมกะบิต per sec นะครับ ตัว Pocket Wi-Fi นะ เปิด 5G อยู่นะเพื่อนๆตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเห็นนะครับ ตรงมุมด้านบนนะครับ ที่จอนะ 5G นะครับ ขึ้น 5G อยู่นะครับ ค่ายเดียวกันเลย TrueMove S นั่นเองครับ ดาวน์โหลดรอบแรกอยู่ที่ 192 เมกครับผม อัปโหลดก็อยู่ประมาณสัก 90 เมกเลยนะ เกือบ 100 เมก โอ้โห แรงใช้ได้เลยนะครับ รอบที่2เพื่อนๆสายเดินทางนะครับผม หรือว่าจะเอาใช้งานกรุ๊ปทัวร์ต่างๆครับผมก็ 30-40 ดีไว้อะไรประมาณนี้ครับ ก็สามารถที่จะต่อได้นะครับ รอบที่ 2 ครับผมก็วิ่งไปนะครับ ลองดูนะว่าจะแตะ 200 เมกะบิต per sec ไหมนะครับผมมาดูกันอู้ 239 เมกะบิต per sec อัปโหลดก็อยู่ประมาณสัก 80 กว่าเมกะบิต per sec นะครับ ตัวนี้นะครับผม Pocket Wi-Fi นั่นเองครับ ใครที่ตามหาอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ สบายๆเลย รอบที่ 2 เดี๋ยวเราดูรอบที่ 3 นะครับผม สำหรับใครที่เล่นเกม PS5 นะครับ แล้วมี Portal นะครับ แล้วก็อยากได้อินเทอร์เน็ตที่เร็วๆ แรงๆ นะครับ เอาซิม 5G แบบ Max Speed ครับ 1,000 เมกเนี่ยเอามาใส่เหมือนเพื่อน แล้วก็พกพานะครับ ไปตามต่างจังหวัดไปทงไปเที่ยว แล้วพกพาเจ้าตัว Portal นะครับผมเอาไว้รีโมทเล่น PS5 นั่นเองครับ ตัวใหม่เพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้งานได้แบบลื่นๆเลยนะ 233 เมกอัปโหลด 86 เมกะบิต per sec เพื่อนๆเห็นไหมตัว Pocket Wi-Fi นะครับก็สามารถที่จะทำความเร็วได้นะครับแต่ก็ยังเป็นรองตัว Router นะครับแต่ถ้าเกิดตัว Router นะครับมัน speed เนี่ย ก็จะเร็วกว่าอยู่แล้วเพราะว่าตัวนี้ครับรองรับนะครับรองรับอยู่ที่4 กิกนะครับตามสเปคนะ4 กิกตัวนี้นะครับผมเห็นไหม 4.67 กิกเพื่อนๆตัวนี้ครับตามสเปคนะครับผมตัว 5G แท้ๆนะครับตัวนี้จะรองรับในส่วนของสเปคนะครับ3 กิกกว่าคือสเปคมันเป็นรองนะครับตัวสเปคมันเป็นรองนั่นแหละแต่ว่าตัว 5G มันก็แรงนะครับผมก็เทียบกันได้เลยนะครับเพราะว่าประเทศไทยของเรานะครับตัว 5G มันก็วิ่งประมาณนี้ก็ประมาณสัก100 200 300 400 500บางจุด700บางจุดกิกกว่าอะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์นะครับผม ผลลัพธ์ที่เรานะครับผมทดสอบเรียบร้อยนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะที่เราวัด speed นะครับเห็นไหมเห็นตารางไหมเพื่อนๆตรงนี้นะครับตัวนี้คือ Pocket Wi-Fi ครับผมเห็นไหม3รอบนะครับ192 239 233 ถือว่านิ่งนะก็ลื่นไหลนะครับตัวนี้นะครับ3รอบแต่ถ้าเกิดตัว Router นะครับ Router 5G เนี่ยอยู่ที่311นะครับแต่300กว่า296เห็นไหมมันก็จะเร็วกว่าก็ประมาณสักยังไงอะ200 300ครับผมก็ไม่ถึง100เมกนะไม่ถึง100เมกะบิต per sec นะครับถ้าเกิดแบบบวกลบกันจริงๆนะครับแต่ส่วนตัว Router เนี่ยมันรองรับนะครับผม เปิด 24/7 นะครับข้อดีแล้วก็ต่อพวกกล้องวงจรปิดได้นะครับ กล้อง IP Camera นะใครอยู่หอพักคอนโดอพาร์ตเมนต์บ้านสวนอะไรเงี้ยมันสามารถใช้งานได้นะอันนี้คือมันสามารถที่จะโยกย้ายได้ครับเราติดตั้งจุดนี้ เราจะไปติดตั้งอีกจุดหนึ่งแล้วก็แค่ถอดปลั๊กครับถอดปลั๊กเสร็จแล้วก็เอาไปเสียบปลั๊กอีกจุดหนึ่งหรือว่าบ้านอีกหลังหนึ่งอะไรเงี้ยเราย้ายบ้านอะไรเงี้ยไอตัว Router เนี่ยมันก็ทำได้ครับตัวนี้คือตอบโจทย์เลยนะครับผมในส่วนของตัว Pocket Wi-Fi นะครับสายเดินทางกรุ๊ปทัวร์ต่างๆครับซิม 5G Max Speed รายเดือนโปร1,000 เมกเนี่ยอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะซื้อไปได้นะในส่วนของตัวรายเดือน 1,000 เมกะบิต per sec ตัวนี้ครับเพื่อนๆซื้อไปก่อนถ้าเกิดให้ผมแนะนำนะจุดที่เราอยู่หอพักคอนโดนะครับเราไม่รู้ว่าค่ายไหนเสาไหนอินเทอร์เน็ตจะเร็วแรงอย่างผมนะครับ AIS เนี่ยวิ่งประมาณสัก100กว่าเมกครับไม่เกิน200แต่ถ้าเกิด True เนี่ยวิ่งประมาณสัก 200-300 เมกผมก็ใช้ True นะอันนี้ทั้ง2ซิมนะครับ1,000 เมกเนี่ยทั้งตัว Pocket Wi-Fi ตัว Router นะครับผมใช้ True Move S เพราะว่า ping มันต่ำกว่าอินเทอร์เน็ตวิ่งเร็วกว่า AIS นั่นเองครับจุดที่ผมอยู่นะแต่เพื่อนๆต้องนะครับมีซิมทั้งสองค่ายเนี่ยอย่างสมมุติเราไม่รู้ว่าของ True แรงหรือเปล่าของ AIS แรงหรือเปล่าให้เพื่อนนะครับกดสั่งตัวซิม1000 เมกใต้คลิปนี้แล้วเพื่อนๆเอาไปเปิดลงทะเบียนกับทางร้านค้าที่เราสั่งซื้อไปใช่ไหมมันจะมีให้ add ไลน์ลงทะเบียน แล้วเอาซิมตัว AIS เนี่ยเอาไปจิ้มใส่ก่อนนะตัว Pocket Wi-Fi เองก็ดีหรือส่วนของตัว Router นะครับเอาไปจิ้มใส่นะครับแล้ววัด speed ครับถ้าเกิดอินเทอร์เน็ตนะครับเร็ว100 เมก200 300 400 เมกอันนั้นคือแรงครับเราก็ค่อยไปเปิดรายเดือนตามศูนย์ 5G Max Speed 1299 ต่อไปครับหรือเพื่อนๆนะครับผมสั่งซื้อซิม True ไป AIS ไม่แรงไม่ถึง100 เมกเนี่ยตัดออกไปเราก็ซื้อ True Move S ครับตัวนี้เอาไปลองก่อนนะครับเดือนแรกเราก็ใส่ตัว Pocket ใส่ตัว Router ถ้าเกิด 200 300 400 เมกอะไรเงี้ยก็ถือว่าแรงแต่ถ้าเกิดไม่ถึง100ก็ไม่ต้องไปเปิดนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับไม่ได้ลองซิมแบบนี้นะครับแบบเติมเงินเงี้ยเพราะว่ามันเล่น1เดือนใช่ไหม1เดือนเราหักซิมทิ้งได้เลยครับไม่ได้ซิมแบบรายเดือนทั่วไปที่เก็บเงินย้อนหลังนะตัวนี้ไม่มีเก็บเงินย้อนหลังครับซื้อขาดครับถ้าเกิดเราไม่เติมเงินต่อเดือนที่2ก็ไม่ต้องเติมครับหักซิมทิ้งได้เลยเอาไปทดสอบความเร็วเอานะแต่ถ้าเกิดเรานะครับรู้จุดที่เราอยู่เนี่ยครับอินเทอร์เน็ต 2D เราไปเปิดที่ศูนย์นะครับย้ำนะที่ศูนย์เป็น 5G Max Speed แบบ Unlimited เลย 1,299 ต่อเดือนนะต่อเดือนเอามาใส่ครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ AIS ดีนะครับผมเสาอยู่ใกล้แรงครับผมเราก็ไปที่ศูนย์ AIS เปิด 5G Max Speed นะครับ Unlimited นะครับ 1,299 เท่ากันเลยนะครับสองค่ายนี้แต่ขึ้นอยู่เพื่อนๆเนี่ยจะใช้ค่ายไหนและค่ายไหนแรงที่สุดหรือว่าในส่วนของ dtac เองก็ตามครับถ้าเกิด dtac แรงเราก็ไปสู่ dtac เปิด 5G Max Speed 1299 นะครับราคาเท่ากันไปเลยเพื่อนๆก็สามารถที่จะจัดกันได้นะครับก็อย่าลืมนะตัวอินเทอร์เน็ตนะครับตัว 5G นะครับเหมาะกับเพื่อนๆที่จะเล่นเกมดาวน์โหลดเกมไฟล์ใหญ่ๆ 4G นะครับทำแบบนี้ไม่ได้แน่นอนนะครับ 4G จากที่ผมวัด speed นะครับหลายๆคลิปหลายๆตัวครับ ไม่เกิน100 เมกก็ถือว่าหรูแล้วนะครับก็ประมาณสัก50 เมก70 เมกครับผมถ้าเกิดพลิกๆหน่อยก็100 เมกะบิต per sec นะครับแต่ตัวนี้นะครับผมมันจะทะลุ100 200 300 400นะครับอินเทอร์เน็ตเล่นเกมลื่นกว่าอย่างชัดเจนอย่างที่ผมบอกนะลื่นกว่าครับเนี่ยคอมพิวเตอร์เนี่ยผมเล่นเกม Steam นะครับดาวน์โหลดเกมนะครับเป็นร้อยพวก Delta Force นะครับ GTA นะครับผมในส่วนของตัว เอเปกนะครับผมก็ดาวน์โหลดนะ ตัวนี้สบายเลยนะครับ เล่นเกม stream ได้ไหม stream ได้ครับ ตัว 5G เนี่ย stream ได้ด้วยนะ ผม stream เนี่ยลื่นๆเลย เล่นเกมก็ลื่น stream ก็ลื่นนะครับ อันนี้เหมาะเลยนะเพื่อนๆ ในส่วนของตัว Pocket Wi-Fi นะครับผมก็สามารถที่จะจัดกันได้นะครับ ใครที่สนใจนะสายเดินทางเอาไว้ติดรถนะครับกรุ๊ปทัวร์ครับผมก็จัดได้เลย แล้วก็ซื้อซิมเอาไปทดลองเดือนแรกก่อน แล้วก็ไปเปิดที่ศูนย์นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ในส่วนของตัว Router ตัว 5G ตัวนี้นะครับ น้องๆ อยู่หอพักคอนโดอพาร์ตเมนต์นะ ไปเรียนนะครับ เป็นนักศึกษานะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไปเรียนในเมืองนะครับ หรือว่าจะอยู่ในแบบชนบทนะครับ หรือว่าอยู่บ้านนอกอย่างเราอะอย่างผมอยู่บ้านนอกเนี่ย แล้วเราไปเรียนในตัวเมืองนะครับ เราเช่าหออยู่นะครับ อินเทอร์เน็ตหอนะครับ 4 เมกบ้าง 6 เมกบ้าง มันไม่ทันใจนะครับ จะเล่นเกมก็ไม่ได้ stream ไลฟ์สดนะครับผม หรือว่าจะอัพคลิปนะครับ 4K เนี่ย มันอัปเดตไม่ทันใจ เพราะมันอัปเดตนะครับ ดาวน์โหลดเป็นวันๆนะ ในส่วนของตัว 5G ตัวนี้นะครับ ก็จะช่วยแก้ไขนะครับทำให้อินเทอร์เน็ตของเรานะครับเร็วขึ้น ดาวน์โหลดไวขึ้นนะครับผมอัปโหลดไวขึ้น เล่นเกม stream เกมนะครับทำรายงานเข้าเว็บนะครับ ทุกอย่างเนี่ยเพื่อนๆนะครับผมก็จะได้การตอบสนองของอินเทอร์เน็ตเอาง่ายๆเลยนะครับ เข้า YouTube TikTok เนี่ยไถเนี่ยโคตรลื่นเลยนะตัว 5G นะครับ เดี๋ยวผมจะไถให้เพื่อนได้ชมนะครับ ตัว 5G เลยครับผมตัว Pocket ก่อนแล้วกันเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะทดสอบตัว Pocket ก่อนนะ เข้าตัว TikTok นะครับผมขอปิดเสียงก่อนนะเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู เห็นไหมเพื่อน เห็นความลื่นไหมเพื่อน โอ้โห อย่างลื่นนะครับ ไม่มีหมุนนะ อย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวนี้นะครับ ping จะน้อยนะครับ แล้วจะเล่นเกมนะครับ ดู YouTube ไถเนี่ย เห็นไหม ลื่นติดมือเลยนะ เห็นไหมเพื่อนๆ เห็นไหม ไม่มีหมุนนะครับ ไม่มีหมุนแม้แต่ปึ๊บปึ๊บไม่มีหมุนนะครับ อย่างลื่นเลย อันนี้คือ Pocket ตัว 5G ครับ ซิม1000 เมกนะ ลื่นๆเลย เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัว Wi-Fi ครับ ไปตัว Router นะครับ ก็จะลื่นไปใหญ่เลย เพราะว่าอินเทอร์เน็ตนะครับ เร็วกว่าเกือบเมกะบิต per sec นั่นเองครับ ตัวนี้เลยนะครับ ตัว 5G ต่อเลยนะครับ ตัว NX 200 5G CPE นะครับ ของค่าย TP-Link นะครับ เดี๋ยวผมมาทดสอบกัน โอ้โห ดูเพื่อนๆ เห็นไหม เพื่อนๆ จะได้อินเทอร์เน็ตนะครับ ที่มันเร็วแรงกว่าปกติที่เราใช้งาน 4G ทั่วไป อันนี้คือข้อดีครับ เห็นไหม ไม่มีหมุนเลยครับ ดูสบายใจขึ้น เล่นเกมลื่นขึ้นนะครับ สนุกสนานขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับผมข้อดีนะครับของตัว Router และ Pocket Wi-Fi 5G นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ใครที่สนใจตัว Router 5G ตัว Pocket Wi-Fi 5G ของค่าย D-Link และ TP-Link นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวซิมโปร1,000 เมก 1 เดือนแบบไม่มีสัญญาครับ เอาไปลองใช้งานก่อนนะครับ ถ้าเกิดเร็วแรงเพื่อนๆพอใจแล้วนะครับ ค่อยไปเปิดเบอร์รายเดือนที่ศูนย์โปร 1,299 5G Max Speed ต่อไปนะครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับ isong review นะครับ แนะนำ Router และโปรอินเทอร์เน็ตซิมเด็ดๆ แบบนี้ในคลิปต่อๆไปนั่นเองครับ